ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะเรื่องราวอุทาหรณ์สอนใจในแง่มุมของบาปกรรมนะคะ ที่ทุกคนไม่สามารถที่จะอุทธรณ์หรือว่าฎีกามันได้เลยนะคะ เมื่อวันใดที่ผลแห่งกรรมนั้น ได้ตามมาถึงเขาผู้นั้น ค่ะและกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่ง และผู้นี้นะคะ เขาไม่ใช่ผู้หญิงแต่เราจะเรียกเขาว่าเป็นสาวประเภทสองเขาผู้นี้นะคะเมื่อเขาได้รับผลกรรมนั้นแล้วเขาก็ได้แต่อุทธรณ์ฎีกาแต่ทว่า ผลกรรมนั้นนะคะน้องๆไม่สามารถที่จะเรียกร้องอะไร และเขาผู้นี้นะคะได้บอกว่าจะจำจนวันตายและต่อไปเขาจะไม่ขอทำกรรมนี้ขึ้นมาอีก แต่ก็นั่นแหละนะคะ เขาได้รับผลกรรมแล้วจะมาอุทธรณ์ฎีกาอะไรก็ตามก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลแห่งกรรมได้เลย ลองฟังเรื่องราวของเขาดูนะคะ ฉันขอบอกว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิง แต่ฉันเป็นสาวประเภทสอง ที่มีจิตใจเป็นหญิงเต็มร้อย ฉันจึงมีความอ่อนไหวในทุกเรื่อง และก็มีน้ำตา ร้องไห้เมื่อดูหนังที่แสนเศร้า หรือว่าคนแก่ที่นั่งขอทานแต่ใครจะรู้บ้างว่า คนสองเพศที่มีเซนซิทีฟอย่างฉัน ได้เคยทำกรรมเอาไว้และกรรมนั้นร้ายแรงมากซึ่งในขณะที่ฉันทำอย่างเลือดเย็น นางม่วงตั้งแต่แกย้ายมาอยู่พัทยากับฉันเนี่ยนะฉันเห็นแกชอบเอารูปตาแก่ที่ไหนไม่รู้มานั่งดูแล้วก็ร้องไห้ทำไมแกจะต้องมีน้ำตาให้กับตาคนนี้มากมายนักวะ ทั้งที่เขาอ่ะก็ไม่ใช่ญาติของแกสักหน่อย ตาคนนี้เป็นความทรงจำที่เจ็บปวดของฉัน ฉันสงสารเขา ฉันจึงร้องไห้ทุกครั้งอ่ะที่ดูรูปใบนี้ แล้วแกไปมีความทรงจำที่ไม่ดีอะไรล่ะ ไหนแกเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมวะ ไม่ฉันไม่อยากเล่าให้ใครฟัง5 ปีก่อนที่ฉันจะย้ายมาอยู่ที่เมืองพัทยา ฉันได้เคยอยู่จังหวัดหนึ่งของประเทศไทยมาก่อน และที่นั่นฉันได้ทำบาปเอาไว้กับชายชราคนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นพ่อของนายจ้างฉัน ฉันคงให้เธอทำงานที่นี่ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าสามีฉันน่ะเขาไม่อยากรับเธอไว้เขาเห็นว่าเธอน่ะเป็นสาวประเภทสองกลัวว่าจะมาก่อปัญหาในภายหลัง คุณนายคะถึงหนูจะเป็นแบบนี้แต่หนูก็มีใจเป็นผู้หญิงเต็มร้อยนะคะ หนูได้ทำงานบ้านได้อย่างสะอาดหมดจดและงานอื่นก็ทำได้สารพัด แล้วหนูน่ะยังเลี้ยงเด็กกับดูแลคนแก่ได้อีกเพราะว่าหนูน่ะเคยดูแลคุณย่าของหนูกับเลี้ยงน้องค่ะ คุณนายกับคุณผู้ชายอ่ะรับหนูไว้ทำงานเถอะนะคะเนี่ยถ้าหนูไม่ได้งานทำแม่และน้องๆหนูอ่ะคงจะต้องอดตายกันแน่ๆเลย โธ่ฉันก็ลำบากใจนะเอาเป็นว่าเธอนั่งรอตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ ฉันจะคุยกับสามีอีกทีว่าจะรับเธอเอาไว้ไหม ตอนนั้น ฉันมีอายุ18ปี ไม่ได้เรียนหนังสือ จึงได้ออกจากบ้านที่จังหวัดชัยนาท มาหาเพื่อนอีกจังหวัดหนึ่ง และเมื่อมาก็จะต้องหางานทำเพราะว่าเพื่อนฉันดันเอาสามีมาอยู่ด้วยฉันจึงไม่อาจอยู่ร่วมห้องกับเขาได้ ก็เลยออกตระเวนหางานทำและก็บังเอิญไปเห็นป้ายที่ติดเอาไว้หน้าบ้านคนรวยคนหนึ่งเขาเขียนบอกว่า รับสมัครแม่บ้านและดูแลคนแก่ ฉันจึงได้เข้าไปสมัคร แต่เมื่อเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ชายเห็นฉันเขาก็ให้เมียมาบอกว่าไม่รับทั้งๆที่เขายังไม่ได้คุยกับฉันเลย ฉันซึ่งอยากได้งานนี้มาก จึงได้บีบน้ำตาแล้วก็แต่งเรื่องโกหกว่าที่บ้านฉันคงแย่ ถ้าฉันไม่ได้งานทำ ซึ่งก็ทำให้คุณนายเจ้าของบ้านเห็นใจฉันขึ้นมา เขาก็เลยไปปรึกษากับสามีเขาในขณะที่เขาไปคุยกันอยู่นั้น ฉันก็ได้เหลือบตาเห็นชายชรานั่งอยู่ที่รถเข็นตรงห้องถัดไป ฉันจึงเดินเข้าไปหา แล้วก็พบว่า แกกำลังกินข้าวที่วางเอาไว้ ตาจ๋าข้าวนะไม่เข้าปากตาเลยนะ หนูป้อนให้ไหมจ๊ะอ่ะ ฉันรู้ดีว่า คุณตาคนนี้คงจะเป็นพ่อของเจ้าของบ้านฉันจึงทำทีเป็นห่วงแล้วก็ดูแลท่านเพราะว่าฉันอาจจะได้งานทำที่บ้านหลังนี้แล้วก็เป็นจริงเมื่อมีสายตาของคนทั้งสอง แอบมองฉันอยู่ สามีกับฉันน่ะ เราตกลงว่าจะรับเธอเข้าทำงานนะ จริงหรือคะคุณนายหนูขอบคุณมากนะคะและคุณผู้ชายล่ะคะหนูอยากขอบคุณเขา ไม่เป็นไรหรอกนะสามีฉันน่ะเขาดูทีวีอยู่ที่เรือนอีกหลัง เอาไว้ถ้าเธอได้อยู่ที่นี่เธอก็ไปขอบคุณเขาวันหลังก็แล้วกัน ความจริงฉันไม่อยากเจอสามีคุณนายนักหรอกนะ เพราะว่าฉันรู้สึกเกลียดเขาตั้งแต่ที่เมียเขามาบอกฉันว่าไม่อยากรับกระเทยอย่างฉันเข้าทำงาน เพราะกลัวว่าจะมาสร้างปัญหา ฉันมีความรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้เหยียดหยามเพศอย่างฉันมากแต่ที่ฉันต้องทำทีเป็นอยากเจอและอยากขอบคุณ ก็เพราะฉันเห็นว่าเขาเป็นนายจ้างของฉันต่างหาก วันถัดมา ฉันก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็ได้พบกับคุณผู้ชายซึ่งมีหน้าตาที่ไม่หล่อเลยแต่มีราศีความรวยจับเพราะว่ามีทองใส่เต็มตัว คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิง เรียกฉันให้เข้าไปในห้องของชายชรา แล้วก็บอกฉันว่า หน้าที่ของเธอนะ ต้องดูแลพ่อฉันเป็นหลักและทำงานบ้านทุกอย่าง ฉันจะให้เงินเดือนเธอ 8,000 บาท กินอยู่ที่นี่ แล้วจะให้หนูนอนห้องไหนคะ ห้องเล็กที่อยู่ข้างห้องพ่อฉันเธอนอนที่นี่เพราะว่าตอนดึกๆอ่ะเธอจะต้องตื่นมาดูพ่อฉันในช่วงกลางคืนด้วย เด็กวัย18ที่ไม่เคยทำงานและได้เงินเดือนมาก่อนอย่างฉัน เมื่อได้งานเป็นครั้งแรก ฉันก็ดีใจมาก แต่ตอนนั้นฉันบอกตามตรงว่า ฉันไม่อยากทำงานดูแลคนแก่เลยเพราะนิสัยจริงๆของฉันเกลียดคนแก่และเด็กมาก ถ้าฉันได้ทำงานดูแลลูกชายนายจ้างก็คงจะดี แต่นี่เขาดันมีแต่ลูกสาว ฉันจึงเศร้าใจ มะม่วง วันนี้เธอเริ่มงานเลยก็แล้วกันนะ ดูแลพ่อให้ดีๆนะ ได้ค่ะคุณนาย หนูน่าจะดูแลท่านเป็นอย่างดีเลย เพียงวันแรกที่ฉันมาอยู่บ้านหลังนี้ ฉันก็ต้องเริ่มงานที่ไม่ชอบเลย ช่วงบ่ายฉันต้องป้อนข้าวและขนมพร้อมกับยาให้ชายชราวัย 75 โดยชายคนนี้มีโรคประจำตัวหลายอย่าง ทั้งความดันเบาหวานแล้วก็โรคความจำเสื่อม ซึ่งบางทีก็พูดจาดีรู้เรื่อง แต่บางครั้งก็โวยวายอาละวาด ในขณะที่ฉันป้อนยาให้ เขาก็ปัดมือฉันออก และบอกว่ายามันขม ข้าไม่กินมันขมเอาออกไป คุณตาขากินเถอะนะเพราะถ้าไม่กินจะไม่หายจากอาการไม่สบายนะ ข้าไม่เป็นอะไร อีนี่เอ็งเป็นใครมาทำอะไรที่บ้านข้าเนี่ย หนูเป็นคนดูแลคุณตานะคะ อ้าวงั้นมาป้อนข้าวข้าหน่อย มาสิข้าจะกินข้าว ตั้งแต่เช้าน่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยหิวจริงๆชายชราคนนี้มีอาการหลงลืม ฉันป้อนข้าวแกจนอิ่มแล้วแต่แกก็จะกินอีก ซึ่งตอนแรกฉันไม่รู้ว่าแกหลง ฉันคิดว่าแกอยากกินก็เลยป้อนให้ แต่เมื่อท้องแกอัดแน่นไปด้วยข้าวมากๆ แกก็อาเจียนออกมา ฉันจึงรับศึกหนัก ดูแลทำความสะอาดทั้งร่างกายแล้วก็พื้นห้องให้กับแก แล้วยังต้องเอารถเข็นของแกไปล้างอีกด้วย ไอ้แก่เอ้ยแค่วันแรกแกก็ทำฉันเหนื่อยแล้วนะเนี่ย ฉันได้บ่นอยู่ในใจเมื่อต้องทำงานที่ไม่เคยทำ จากที่ฉันคิดจะปรับตัวให้รักชอบชายชรา แต่ก็กลับกลายเป็นว่า ฉันเริ่มเกลียดชังแกมาตั้งแต่วันแรก แต่ฉันก็แสดงอาการออกมาไม่ได้ เพราะว่านายจ้างสองผัวเมียยังไม่ละสายตาไปจากฉัน ฉันจึงยิ้มรับกับงานที่ทำ และทำทีเป็นเอาอกเอาใจชายแก่ผู้น่ารำคาญ นั่นใครเดินอยู่ตรงนั้นน่ะ มาบีบนวดให้ข้าหน่อยสิ ได้จากคุณตา หนูจะเข้าไปบีบให้นะ วันนั้นทั้งวัน ฉันต้องดูแลไอ้แก่คนนี้ แต่ก็โชคดี ที่พอฉันได้บีบนวด เขาก็มีอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งขึ้นมา เองนี่นวดเก่งนะ มีใครอยู่บ้างไหมวะ เอาเงินมาให้ข้าหน่อย ข้าจะให้นางคนนี้ ชายชราคนนั้นชอบการบีบนวดมาก แกจะมีความสุขทุกครั้งที่มีใครเอามือมาขยำตัวแก และจะเปลี่ยนจากความงี่เง่าเป็นคนใจดี โดยแกจะขอเงินจากลูกสะใภ้มาให้ฉัน100 บาท ซึ่งพอฉันได้รับค่าตอบแทน มันก็ทำให้ฉันหายเกลียดแกขึ้นมาชั่วคราว แต่พออีกไม่กี่นาที ฉันก็กลับชิงชังชายชราคนนี้ขึ้นมาอีก เพราะว่าแกให้ฉันอุ้มร่างของแกที่นอนอยู่นั้น ไปขึ้นรถเข็น ข้าจะไปที่สวนหน้าบ้าน มาอุ้มข้าใส่รถที หนูนะตัวนิดเดียว จะอุ้มไหวได้ยังไงคะคุณตา ต้องได้สิวะ มาเร็ว ยังไม่รีบมาอุ้มข้าอีก นี่แน่ โอ๊ย คุณตา คุณตามาจิกหัวหนูทำไมเนี่ย ก็เองมันชักช้า ไม่ทำตามที่ข้าบอก ข้าจึงต้องลงโทษเองนี่แน่ พอฉันไม่ทำตามตาแก่ ตาแก่ก็ดึงผมฉัน แล้วก็ทุบตีอีก แต่ฉันไม่ยอมให้ทุบนานนักหรอกนะ ฉันหลบหลีกไปทางอื่น ซึ่งมันก็ทำให้แกโมโหหนักขึ้น แล้วจะลุกจากเตียง แต่ก็ดันตกลงมา เพราะว่าขาแกไม่มีแรง แกร้องเสียงดังออกมา มันทำให้ฉันตกใจมาก แต่พอฉันนึกขึ้นได้ ฉันก็หันมองซ้ายมองขวา แล้วก็พบว่าสองสามีภรรยาดูทีวีอยู่อีกห้องหนึ่ง ฉันจึงเดินเข้าไปหาชายชราผู้นั้น แล้วก็ใช้เท้าเหยียบกระแทกส้นไปบนหลังของแกอย่างแรง เพื่อเป็นการแก้แค้นที่แกทำฉัน ซึ่งก็ทำให้ตาแก่คนนั้นส่งเสียงร้องดังขึ้นกว่าเก่า โอ๊ย เจ็บนะโว้ย พ่อ พ่อเป็นอะไรเนี่ย ตาแก่นั่นส่งเสียงร้อง จนทำให้ลูกชายกับลูกสะใภ้วิ่งมาดู แต่ก็พบว่าฉันกำลังนั่งบีบนวดแกอยู่บนพื้นห้องอย่างทนุถนอม มะม่วง ทำไมมานวดพ่อบนพื้นเนี่ย ก็คุณตาบอกว่าจะลงมานอนตรงนี้ให้หนูนวดอย่างถนัดนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย จริงไหมคะคุณตา เออ ใช่ ข้าชอบนวด งั้นก็แล้วไป แล้วทำไมพ่อถึงได้ส่งเสียงร้องดังลั่นขึ้นมาล่ะ เพราะคุณตาน่ะให้หนูกดบนหลังแรงๆหนูก็กด แต่คงแรงไปหน่อยอะค่ะ คุณตาก็เลยร้อง งั้นเหรอ พ่อครับ ถ้าชอบบีบนวดอะก็ต้องทนเจ็บหน่อยสิพ่อ ฉันได้แต่งเรื่องโกหกนายจ้างได้อย่างแนบเนียน เพราะฉันรู้แล้วว่า ชายชราคนนี้เป็นคนหลงลืม แกคงจำเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาไม่ได้ ซึ่งมันก็จริง เมื่อลูกแกมา ก็ไม่บอกลูกถึงสิ่งที่ฉันทำกับแก แถมยังคล้อยตามฉัน นายจ้างจึงพอใจ พูดจาเล่นกับพ่อ แต่ไม่นาน พ่อของเขาก็ร้องจะขอกินข้าว ข้าจะกินข้าว ข้าจะกินข้าว โธ่พ่อ พ่อเพิ่งกินไปเมื่อกี้นี่เองนะ โธ่หลงอีกแล้ว ฉันเริ่มจับพฤติกรรมของนายจ้าง และคนที่ฉันต้องดูแล เพื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์กับฉันในภายภาคหน้า ซึ่งเมื่อฉันจับต้นชนปลายถูกในทุกวัน ฉันจะบีบนวดให้ตาแก่พอใจ เขาก็จะขอเงินลูกมาให้ฉัน และเมื่อฉันทำอะไร ก็จะดูว่ามีใครอยู่ใกล้ ถ้าลูกชายตาแก่อยู่ ฉันก็จะเอาอกเอาใจพ่อของเขา ไม่นาน ฉันก็ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเห็นว่าฉันไว้ใจได้ เขาเริ่มปล่อยให้ฉันมาอยู่บ้านอย่างอิสระ ไม่มาแอบดูอีกต่อไป ในบางวันก็ออกไปข้างนอกกันทั้งผัวทั้งเมีย ช่วงที่เขาไม่อยู่ ฉันจึงมีความเป็นส่วนตัวมาก และฉันก็ทำอะไรตามใจที่อยากจะทำ โดยฉันไปนอนแช่ตัวในน้ำอุ่นบนห้องข้างบน แล้วก็ดูทีวีบนโซฟา จากนั้นก็จะเอาของกินดีๆในตู้เย็นมาเปิดกิน ซึ่งมันมีอยู่มากมาย โอ๊ย อร่อยจังเลย ฉันทำตัวตามสบาย และไม่สนใจว่าจะมีคนแก่ที่ต้องไปดูแล ฉันไม่ป้อนข้าวชายชรา เมื่อถึงเวลาอาหาร เพราะฉันรู้ว่า ขืนให้แกกิน แกก็ต้องขอกินอีก ฉันจึงรวบยอดเอาไว้ให้ตอนมื้อเย็นทีเดียว ช่วงระหว่างวันแกจึงหิวและร้องขอแต่ข้าว แถมยังตะโกนด่าอยู่ตลอดเวลา แต่ฉันก็ไม่สน ยังนอนดูทีวีจนหลับไป และแล้ว พอฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์นั่นแหละ ฉันถึงได้ตื่นขึ้นมา แล้วก็รีบจนตาเหลือก เพราะว่านายจ้างบอกว่าจะกลับมาอีกไม่เกิน20 นาที ฉันจึงเตรียมข้าวไปป้อนคุณตา แต่ยังไม่ทันเข้าไปในห้อง เสียงด่าของตาแก่ก็ดังลั่น แกด่าฉันถึงโคตรพ่อโคตรแม่ มันจึงทำให้ฉันโกรธมาก ฉันตรงเข้าไปจิกผมแก แล้วก็จับหัวชายชราโขกกับหัวเตียง โอ๊ย อย่าร้องนะไอ้แก่ ขืนร้องอ่ะ วันหน้าถ้ามีโอกาส ฉันจะทำให้แกเจ็บตัวมากกว่านี้ คอยดูนะ ชายชรายังไม่หยุดส่งเสียง แกยังร้องลั่นบ้าน เมื่อฉันเหลือบไปดูนาฬิกา ก็เห็นว่าใกล้ถึงเวลาที่เจ้านายจะกลับมาแล้ว ฉันจึงเปลี่ยนจากการกระทำที่รุนแรง หันมาบีบนวดให้ตาแก่คนนั้น และมันก็ทำให้ชายชราสงบลง ฉันจึงเอาข้าวและยาหลังอาหารให้แกกิน พอแกกินได้ไม่นานก็นอนหลับไป ซึ่งอาจจะเป็นเพราะความหิวแล้วก็เพลียที่ไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน พ่อฉันหลับยังไม่ตื่นหรือไง ตื่นมาทีนึงแล้วค่ะ แต่พอหนูนวดแกต่อ แกก็เลยหลับไปอีก ดีแล้ว พ่อจะได้นอนมากๆแบบนี้จะได้ไม่ส่งเสียงดัง เธอทำดีมากๆเลยนะมะม่วง ฉันได้รับคำชมเรื่องที่ทำให้ชายชราหลับอยู่บ่อยๆ ฉันจึงคิดหาวิธีที่จะทำให้แกไม่ตื่นมาโวยวายเหมือนแต่ก่อน อะไรนะนางม่วง แกจะให้ฉันไปซื้อยานอนหลับมาให้แกกิน แกเป็นอะไรวะ ถึงนอนไม่หลับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้หัวแกยังไม่ถึงหมอน แกก็หลับปุ๋ยแล้วนะ ฉันเครียดน่ะ เรื่องที่ทำงานกับคนแก่ ฉันเลยหลับตาไม่ค่อยลง นางจี้ แกไปช่วยซื้อให้ฉันหน่อยนะ แล้วทำไมแกไม่ไปซื้อที่ร้านยาเองวะ นางนี่ แกไม่รู้หรือไงว่า เขาไม่ขายคนสุ่มสี่สุ่มห้า แกน่ะ เคยซื้อมามอมผู้ชาย แกมีร้านประจำที่เขาขายให้ ฉันจึงต้องมาขอร้องให้แกซื้อนะสิ เออ ก็จริงอยู่นะ งั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้ ฉันได้ไหว้วานให้เพื่อนซื้อยานอนหลับ โดยต้องโกหกเพื่อนบอกว่าจะเอามากินเอง เพราะว่าฉันไม่อยากให้ใครรู้ ว่าฉันได้ทำการชั่วร้ายกับชายชรา ผู้ที่ฉันดูแลเขาอยู่ เมื่อได้ยา ฉันก็จัดการเอาให้ตาแก่กิน แล้วมันก็ได้ผล แกหลับโดยตลอด และเมื่อนายจ้างมา ฉันก็ทำทีเป็นบีบนวด ซึ่งเขาก็เข้าใจว่า พ่อเขาหลับเพราะการทำงานของฉัน มะม่วง เธอนี่ขยันดีนะ ฉันน่ะจะขึ้นเงินเดือนให้เธอ ฉันทำงานที่บ้านนี้ผ่านมานาน2 ปี ก็ได้ขึ้นค่าแรง และแถมได้เงินพิเศษ ความฟุ่มเฟือยจึงมาเยือนฉัน ฉันได้หนีนายเที่ยวตอนกลางคืน โดยที่ไม่ลืมเอายานอนหลับให้ตาแก่กิน แกจึงหลับเป็นตาย ส่วนฉันเริงร่ากับผู้ชายในร้านคาราโอเกะ แล้วก็กลับมาจนฟ้าสว่าง ฉันได้ทำแบบนี้มานานเป็นปี โดยไม่คิดเลยว่า ชายสูงอายุมีโรคประจำตัวมากมาย จะมีอันตรายถ้าได้กินยานอนหลับที่รุนแรงติดต่อกันทุกวัน และวันละหลายครั้ง แล้วฉันยังกระทำการทารุณแกด้วยการตบตีเข้าไปอีก ไม่กี่เดือนต่อมา คุณตาที่ฉันดูแลก็ล้มป่วยลงจนพูดไม่ได้ และไม่อาจโวยวายได้เหมือนเก่า เพราะแกมีสุขภาพที่ย่ำแย่ เอาแต่นอนซม ซึ่งลูกชายกับลูกสะใภ้ก็เฝ้าดูอาการไม่ห่าง เพราะคิดว่าคงใกล้ถึงเวลาที่พ่อจะต้องลาจากไป พ่อครับ ถ้าไม่ไหวก็หลับให้สบายนะครับพ่อ พ่ออย่าห่วงอะไรอีกเลยนะ คุณตาคะ หนูรักคุณตานะคะ หนูจะไม่มีวันลืมคุณตาเลย ก่อนวันที่ชายชราจะสิ้นลม ทุกคนก็มาอยู่กันพร้อมหน้ารวมทั้งฉันด้วย ฉันร้องไห้ยิ่งกว่าลูกชายและลูกสะใภ้ของเขา ซึ่งคนที่เห็นก็คิดว่าฉันรักคุณตา และคงอาลัยอาวรณ์คุณตามาก แต่ที่จริงฉันกลัวว่าจะตกงานต่างหาก เพราะฉันไม่รู้ว่าถ้าไม่มีคนแก่ให้ฉันดูแล เจ้าของบ้านหลังนี้จะยินดีให้ฉันอยู่ต่อหรือไม่ ซึ่งก็จริง เมื่อพ่อของเขาตาย เขาก็ไม่จำเป็นต้องจ้างคนดูแลพ่อเขาแล้ว ฉันกับสามีจะขายบ้านหลังนี้ แล้วจะไปอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพนะ ส่วนเธอมะม่วง ฉันจะให้เงินเดือนเธอ3 เดือน แล้วเธอก็ไปหางานทำใหม่ซะ ฉันตกงาน เพราะดันไปใช้ยานอนหลับกับคนที่ฉันดูแล จนท่านถึงแก่ความตาย ทั้งๆที่ถ้าฉันไม่ทำแบบนั้น ท่านก็คงยังมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่ด่วนตายเร็ว ซึ่งฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย ฉันน่าจะดูแลท่านให้มีชีวิตอยู่ยืนยาวและมีความสุข ท่านจะได้อยู่กับฉันนานๆ แต่นี่ฉันกลับต้องมาเร่ร่อนอีกครั้ง เพราะกรรมที่ฉันได้ทำเอาไว้ ฉันน่ะคงให้แกอยู่กับฉันไม่ได้หรอกนางม่วง เพราะฉันก็ลำบากสุดๆยังไงอ่ะแกไปอาศัยใต้ถุนบ้านเจ๊เนี่ยนอนก่อนก็แล้วกันนะ ฉันใช้เงินที่คุณนายให้มาจนหมด จนค่าห้องเช่าไม่มีให้เขา ฉันจึงต้องตกอับต้องไปหาเพื่อน แต่เพื่อนก็ไม่ต้อนรับ ฉันเลยไปขออาศัยคนรู้จักที่เป็นกระเทยด้วยกัน นอนอยู่ใต้ถุนบ้านของเขา ซึ่งที่นั่น ก็ทั้งสกปรกแล้วก็ยุงเยอะแต่ฉันก็ต้องทนอยู่และทำงานรับจ้างแบกข้าวสารในตัวจังหวัด พร้อมกับช่วยงานเจ้าของบ้าน แต่เงินก็ไม่พอใช้เพราะว่าฉันยังชอบเที่ยวกลางคืนแล้วก็เลี้ยงผู้ชาย กินกันเต็มที่เลยนะเดี๋ยวมื้อนี้เจ๊เลี้ยงเอง ผ่านไปถึง3 ปี ฉันยังมีนิสัยแบบเดิม คือพอมีงานทำและได้เงินมา ก็จะใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยจนหมดตัว พอไม่มีคนจ้างก็จะนั่งหน้าเหี่ยวกินข้าวที่เหลือจากบ้านผู้ให้พักพิง ซึ่งฉันก็ไม่อยากเป็นแบบนี้ เพราะทุกทีที่ฉันมาขอข้าวเขากิน ญาติพี่น้องเขาก็จะดูถูกดูแคลนฉัน พอมีเงินก็กินเที่ยวแล้วก็เลี้ยงผู้ชายจนหมดคนอย่างเองอ่ะมันจะเจริญได้ยังไงวะนางม่วง เมื่อมีคนว่า ฉันก็รู้สึกสลดใจ ฉันจึงคิดจะไปจากที่นี่ พอดีฉันได้ข่าวว่ามีเพื่อนกระเทยที่รู้จักกันคนหนึ่ง ไปทำงานที่พัทยา ฉันจึงมุ่งหน้ามาหาเพื่อนแล้วก็กะว่าจะหางานทำ ชีวิตของฉันคงดีกว่าที่เป็นอยู่นี้ แต่ทว่า ฉันกลับได้รับความลำบากมาก เพราะไม่มีคนจ้างฉันให้เข้าทำงานอย่างสถานบันเทิงที่ไปสมัคร เนื่องจากฉันมาอยู่ที่พัทยาได้ไม่นาน ก็เกิดอาการไม่สบายบ่อยๆและร่างกายก็ผอมโซคนจึงเข้าใจว่าฉันเป็นโรคเอดส์ฉันจึงไม่มีงานประจำทำเหมือนอย่างเพื่อน จะมีทำก็แต่งานที่เดินหาเอาเองตามชายหาด ซึ่งก็เสี่ยงทั้งร่างกายและทรัพย์สิน เพราะบ่อยครั้งที่ฉันโดนปล้นแล้วก็นอนโทรมไปหาเงินไม่ได้ แต่ก็ต้องฝืนสังขาร ต่อมาร่างกายของฉันก็ทรุดโทรมอย่างหนัก ฉันอ่อนแรงอิดโรย คนจึงลงความเห็นว่า ฉันเป็นโรคร้ายอย่างแน่นอน แต่ฉันไม่คิดว่าตัวเองเป็น นางม่วง แกบอกว่าแกไม่เป็น แล้วแกน่ะ ไปตรวจมาแล้วหรือไง ไม่ ฉันไม่เคยไปตรวจที่ไหน อ้าว แล้วแกจะมั่นใจได้ยังไงล่ะ ว่าแกน่ะไม่ได้เป็นโรคร้ายนั้นน่ะ เพราะแกก็มั่วผู้ชายไม่เลือกหน้า แกอาจจะเป็นก็ได้นะ ฉันไม่กล้าไปตรวจเลือด เพราะว่าฉันทำใจไม่ได้ถ้าจะรู้ผลของมัน ฉันจึงหลอกตัวเองมาตลอดว่าไม่ได้เป็นอะไร แต่ใจก็ไม่เคยเป็นสุขเลย ฉันมีความทุกข์ทั้งเรื่องการทำบาปกับคุณตา และเรื่องที่ไม่สบายอยู่บ่อยๆ ทุกวันนี้ฉันจึงนอนไม่หลับ ต้องหายานอนหลับมากินเป็นประจำ จนทำให้ฉันติดยา ฉันจึงคิดว่า นี่คงเป็นเวรกรรมที่ฉันได้ทำไว้กับคุณตา และฉันอาจตายเหมือนแกก็ได้ ด้วยเหตุนี้ ฉันจึงจดจำไปจนวันตาย ต่อไปจะไม่ขอทำกรรมอีก ซึ่งฉันอาจจะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้ เพราะตอนนี้ ฉันมีอาการไม่สบายวันเว้นวัน แต่ฉันก็ไม่เคยไปตรวจว่าเป็นอะไร ฉันปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรม และก็รอวันที่จะจากโลกนี้ไป โดยแต่ละวันที่ผ่านไปนั้น ฉันจะเอารูปของคุณตา ซึ่งได้ไปขอมาตอนคุณนายกับคุณผู้ชายย้ายบ้านไปอยู่กรุงเทพ ซึ่งตอนนั้น ฉันยังอยู่ที่จังหวัดเดิม และฉันก็รู้สึกผิดที่ทำไม่ดีไว้กับคุณตา ฉันจึงไปขอรูปท่านมาเป็นที่ระลึก และฉันก็นำรูปนั้น ติดตัวมาตลอด จนกระทั่งมาถึงที่พัทยานี้ รูปใบเดิมก็ยังคงอยู่กับฉัน ในทุกวัน ฉันจะต้องหยิบมันขึ้นมาดู พร้อมกับระลึกถึงความผิดที่ฉันได้ทำไว้กับชายชรา และคิดเสมอว่า ถ้าฉันไม่ทำคุณตาจนถึงตาย ป่านนี้ ชีวิตของฉันคงไม่ต้องมาประสบเคราะห์กรรมแบบนี้ ฉันคงมีบ้านอยู่ มีงานทำ แล้วก็มีข้าวกิน แต่ตอนนี้ฉันมีสภาพที่น่าเวทนา นั่นคงเป็นเพราะว่า เวรกรรมที่ฉันได้ทำเอาไว้นั่นเอง โธ่คุณตาขา หนูผิดไปแล้ว คุณตาให้อภัยหนูเถิดนะคะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ น้องๆเห็นไหมคะว่า คนผู้นี้นะคะไม่ว่าเขาจะวิงวอนต่อสิ่งใดก็ตามถึงผลกรรมที่เขาได้ทำเอาไว้นั้นนะคะ ยังไงผลกรรมนั้นมันยุติธรรมและเขาก็ไม่สามารถที่จะอุทธรณ์หรือว่าฎีกามันได้เลย